รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน 02-466-9955
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะคะ เราพบกันเวลาเดิมนะคะ 15 นาฬิกาทุกวันพฤหัสบดีทางททบ 5 นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะก็คงจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงรับปีใหม่กันแล้วค่ะ และวันนี้นะคะก็ถือว่ายังคงอยู่ในช่วงของการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะยังรับสิริมงคลกันอยู่นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยก็เช่นกันค่ะที่เราพาคุณผู้ชมนะคะ มาซึมซับบรรยากาศของการรับสิริมงคลกันที่วัดหนองไผ่ค่ะ อยู่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เดี๋ยวไปลองชมภาพบรรยากาศกันหรือว่าในเรื่องราวต่างๆ ที่เรานำมาฝากกันด้วยว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
ทหารผ่านศึกจารึกเกียรติการณรงค์ ทุกคนองอาจในสมรภูมิชัย ขอน้อมพลีชีพอุทิศชาติเกรียงไกร ทั้งมีวินัยในหน้าที่ดีงาม ทหารผ่านศึกจารึกเกียรติการณรงค์ ทุกคนองอาจในสมรภูมิชัย ขอน้อมพลีชีพอุทิศชาติเกรียงไกร
เอา ทำความเคารพอนุสาวรีย์นักรบนิรนาม 333 เยอะ
แสงสง่าพลังฝ่าสงคราม รักองอาจ
สวัสดีครับ กับผมพลตรีเจริญเตชวนิชนายกสมาคมนักรบนิรนาม 333 พร้อมคณะทำงานที่ร่วมรณรงค์เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยได้ร่วมสมทบทุนเพื่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้ให้สำเร็จตามที่อดีตนายกสมาคมคือ พลอากาศเอกกันพิมานทิพย์ได้กรุณาริเริ่มก่อสร้างตัวอนุสาวรีย์ไว้เหลือเพียงกำแพงแก้วประกอบอนุสาวรีย์ซึ่งจะต้องสลักรายชื่อผู้พลีชีพในสนามรบถึง 3,482 นาย และเฉลยศึกอีก 214 นาย ที่จะต้องมีชื่อประกอบอนุสาวรีย์แห่งนี้ เพื่อเป็นที่สักการะเทิดเกียรติและบูชาของอนุชนรุ่นหลังจักได้ถือเป็นเยี่ยงอย่างของวีรชนผู้กล้าที่สละแม้ชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยและการทำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เยี่ยงวีรชนทุกสมรภูมิที่ผ่านมา สมรภูมิในประเทศที่3ที่พวกเราอาสาออกไปร่วมรบป้องกันการลุกรานของข้าศึกทางด้านทิศตะวันออกของราชอาณาจักรและ ต้องพลีชีพกว่า 2,000 นายในสนามรบ นับว่าเป็นวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ผมจึงอยากวิงวอนเรียกร้องให้พี่น้องไทย ได้ตระหนักถึงวีรกรรมอันกล้าหาญและสร้างอนุสาวรีย์เพื่อเทิดชูเกียรติทหารเหล่านี้ เช่นสมรภูมิอื่นๆ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์พลตำรวจตรีดร.เกียรติพงษ์มีเพียร ตำแหน่งอุปนายก ของสมาคมนักรบนิรนามอยากจะขอเสริมท่านนายกว่า อนุสาวรีย์แห่งนี้ จะเป็นปูชนียสถานสำหรับให้อนุชนรุ่นหลัง ลูกหลานได้มากราบไหว้รำลึกถึงบุพการีที่ไปปกป้องประเทศชาติ ก็อยากจะให้โครงการก่อสร้าง อนุสาวรีย์ครั้งนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ซึ่งเหลือประมาณ 10% อยากจะเรียกร้องตามที่ท่านนายกสมาคมได้พูดไปก็คือให้สังคมไทยประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมมาบริจาคเงินเพื่อสร้างอนุสาวรีย์ให้เสร็จสมบูรณ์ให้ได้ ก็เชื่อว่าอานิสงส์ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลังแก่ประเทศชาติได้รำลึกถึงวีรกรรมที่พวกเราได้ไปต่อสู้ปกป้องประเทศชาติให้คนข้างหลังได้อยู่เย็นเป็นสุข ก็จะทำให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงวีรกรรมอันนี้ว่า สงครามลับในสมรภูมิลาวนั้นเป็นสงครามที่มีความยากลำบากยิ่ง นะก็อยากให้ว่าไปศึกษาเป็นที่แหล่งศึกษาประวัติศาสตร์การรบ ของพวกเราที่ไปต่อสู้มาแล้วก็หวังว่าพี่น้องชาวไทยทุกท่านคงได้รำลึกถึงและก็ตระหนักรู้และมีส่วนร่วมให้ภารกิจนี้สำเร็จด้วยดีและจะมีพิธีเปิดอย่างสมเกียรติในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ก็หวังว่าคงจะสำเร็จตามความปรารถนาทุกประการขอบคุณครับ
ทหารผ่านศึกจารึกเกียรติการณรงค์ ทุกคนองอาจในสมรภูมิชัย ขอน้อม
อนุสาวรีย์เนี่ย เป็น5แฉกยอดพุ่งขึ้นนะครับก็คือ5เหล่า บก เรืออากาศตำรวจคือตชด.นะครับและแต่ละด้านเนี่ยเราก็สลักมีหน่วยใดที่เข้าทำการรบเมื่อไรตรงคอคอดนั่นหมายถึงว่าพวกเราต้องข้ามโขงและปิดลับแบ่งการรบเป็น3ห่วงห่วงแรกคือห่วงปฏิบัติการด้านการข่าวและการซุ่มโจมตี ขบวนคอนวอยห่วงที่2เนี่ยเป็นการใช้กำลังประจำการทั้งปืนใหญ่ทั้งทหารราบจากกรมผสมที่23เข้าไปห่วงที่3เป็นการใช้กำลังอาสาสมัครทหารพราน27กองพันทหารราบ3กองพันทหารปืนใหญ่ข้ามโขงไปรบป้องกันประเทศนะครับ ส่วนตรงนี้ที่สำคัญที่สุดคือกำแพงแก้ว ประกอบอนุสาวรีย์เนี่ย ยาวสองด้านเนี่ยคือ19เมตรเราจะทำประติมากรรมนูนต่ำเพื่อบรรยายภาพการรบและผู้บังคับบัญชาในสนามรบตรงกลางเนี่ย ก็จะเป็นรายชื่อ 2,482 รายชื่อวีรชนที่พลีชีพในสนามกับอีก 214 รายชื่อที่เป็นเชลยศึกส่วน ข้างในเนี่ยเราเว้นไว้เมื่อเราได้มีโอกาสไปเก็บกระดูกเราจะมาบรรจุไว้ที่นี่ครับก็ขอกราบเรียนเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคนไทยผู้รักชาติได้กรุณาร่วมกันสมทบทุนบริจาคให้สร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้ให้สำเร็จทุกท่านที่บริจาค200 บาทได้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทสมนาคุณก็ขอฝากความหวังกับพี่น้อง คนไทยทุกคนสำหรับช่องทางติดต่อที่จะบริจาคเรามีหมายเลขบัญชีธนาคารทหารไทยตามที่ขึ้นข้างล่างนี้แล้วส่ง ไลน์หรือเมลมายังสมาคมให้รับทราบครับขอบคุณครับ
นักรบนิรนาม จะเชิดชูพวกท่านด้วยหัวใจ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสินคุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่ thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสินขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
รู้ว่า คุณสาหร่าย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077-547-223 ถึง 6
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ 024669955
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
รับศักราชใหม่ 2568 นำพาพุทธศาสนิกชนมาร่วมบุญกันที่วัดหนองไผ่ ตำบลหนองผักนาค อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ฉลองพระอุโบสถหลังใหม่หลังแรก กับงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิต เริ่มงานตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 9 วัน 9 คืน มีสาธุชนหลั่งไหลเข้ามาร่วมบุญรับสิริมงคลไม่ขาดสาย หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากไปร่วมบุญ ก็ยังสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ เราจึงนำภาพบรรยากาศมาฝากให้ชมกันก่อน โดยเป็นธรรมสถานของครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบง่าย ไม่มีการละเล่นมหรสพใดๆทั้งสิ้น สร้างบ่อบุญด้วยการบำเพ็ญเพียรบวชเนกขัมมะทั้งอุบาสกอุบาสิกา มีโรงทานน้ำใจจากนักบวชและสถานธรรมหลายแห่ง ยกครัวมาจัดสรรเมนูอาหารเครื่องดื่มต่างๆ ให้ผู้มาเยี่ยมเยือนได้อิ่มท้องกันทุกวันตลอดการจัดงาน หากต้องการเมนูที่แตกต่าง ขนมของฝากสินค้าที่ระลึกก็มีร้านค้าท้องถิ่นมาร่วมออกร้านจำหน่ายให้เลือกสรรด้วยเช่นกัน ในส่วนของงานวัดมิใช่มีแต่การปิดทองฝังลูกนิมิตเท่านั้น นักท่องเที่ยวทุกท่านสามารถเที่ยวชมได้หลายจุดภายในบริเวณวัด มีรถรางบริการตลอดตั้งแต่เช้าจรดค่ำ โดยหน่วยงานในพื้นที่และชาวบ้านนำรถอีแต๊กมาดัดแปลงช่วยบริการอำนวยความสะดวก เพราะวัดมีบริเวณกว้างขวางพื้นที่ประมาณ 109 ไร่ พระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านได้ช่วยกันตกแต่งในแต่ละเส้นทาง ประดับไฟอย่างสวยงาม จึงเก็บภาพความประทับใจกันได้ทุกจุด ซึ่งไม่เพียงแต่ได้เยี่ยมชมเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีสิทธิ์รับของที่ระลึกกันได้อีกด้วย จุดสนใจที่อยากให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมมี 5 แห่ง หรือ 5 มงคลสักการะ จะมีเจ้าหน้าที่บริการในแต่ละจุด และมอบบัตรแนะนำ 5 สถานที่ สะสมสติกเกอร์ครบทุกจุด สามารถนำไปแลกรับของที่ระลึกหรือวัตถุมงคลได้ โดย 5 มงคลสักการะได้แก่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ หรือพระพุทธสิทธัตถะศากยวงศ์ประดิษฐานบริเวณด้านหน้าทางเข้าวัด ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระศิวลีและพระภากุละ ซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศพม่ ต่อเนื่องมาคือเจดีย์ปทุมบุรพาจารย์ ประดิษฐานหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัว หลวงปู่สาย หลวงปู่สังวาน และหลวงพ่อสุวัตอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองไผ่ ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานอรัญวาสี ให้ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสได้กราบสักการะขอพร อีกจุดที่โดดเด่นคือมณฑปกลางน้ำประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่สังวานเขมโก อาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานแห่งเมืองสุพรรณบุรี และศิษยานุศิษย์วัดหนองไผ่พลาดไม่ได้ กับพิพิธภัณฑ์สุวัฒโนอนุสรณ์บูชาครูหลวงพ่อสุวัฒน์สุวัฒโน อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองไผ่ ผู้ดำริสร้างมงคลสถาน และบูรณวัดหนองไผ่ให้เหล่าสาธุชนได้มาร่วมปฏิบัติธรรมกันจนถึงทุกวันนี้ และมงคลสักการะที่สุดตระการตากับพระอุโบสถมหาอุดประดิษฐานพระพุทธรูปปางปรินิพพานหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมสืบสานพระพุทธศาสนา และรับสิริมงคลเติมบุญให้ชีวิตรับปีใหม่กันนะคะ สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวปฏิบัติธรรมกันได้ตลอดทั้งปี ที่วัดหนองไผ่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
นายเกียรติภูมิสิริพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทจัดแถลงข่าวประเด็นเกี่ยวกับเกาะกูด MOU 44 ในหัวข้อเอกราชอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนตัวเองเกิดมาตั้งแต่เกิดและเป็นเจ้าของที่ดินบนเกาะกูดเกิดมาก็รับรู้มาเกาะกูดเป็นของประเทศไทยไม่ใช่ของกัมพูชาและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีพระบรมราชโองการประกาศเส้นเขตแดนของไทยเองเช่นกันซึ่งปรากฏในพระบรมราชโองการประกาศเขตไหล่ทวีปของประเทศไทยด้านอ่าวไทยปี 2516 และตามด้วยการประกาศเขตไหล่ทวีปของเวียดนามในปี 2517 และต้องการมาให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนเป็นอันดับแรกติดตามได้ทาง YouTube ช่องบันเทิงสตอรี่
แล้วก็เรื่องที่สำคัญที่จะกล่าววันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องรับทราบ แล้วก็ชาวโลกทุกคนทุกประเทศเนี่ยจะต้องรับทราบเช่นกัน แต่วันนี้เนี่ยผมจำเป็นต้องให้คนไทยก่อนเนี่ยนะครับรับทราบข้อมูลที่ถูกต้อง ก็เนื่องมาจากกระแสเรื่อง MOU 44 แล้วก็เกาะกูดนะครับที่คุยกันมา 2-3 เดือนละ หน้าที่พลเมืองที่ดีก็คือการปกป้องประเทศ ปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก เรามีบทเรียนมาแล้วนะครับ ในเรื่องเขาพระวิหาร ในเรื่องดินแดนต่างๆ ตั้งแต่สมัย100 กว่าปี 200 กว่าปีเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องสื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ มีความไม่ชัดเจนเรื่องการคุยกับต่างชาติเนี่ยหมางใจกันบ้าง มองเหมือนทะเลาะกันบ้าง แต่วันนี้จุดประสงค์ไม่ได้มาทะเลาะนะครับ จุดประสงค์คือจะมาให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เราก็จะบอกเพื่อนบ้านเราว่าเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนะ อย่ามาทะเลาะกันเลย ยังไงที่ดินที่เราประกาศไปเนี่ยเป็นของเราไม่ใช่ของคุณ เป็นของเราไม่ใช่ของคุณนะครับเขาไปแถลงข่าวให้ประเทศของเขาทราบว่าเกาะกูดไม่ใช่ของไทย ซึ่งตรงนี้เรายอมได้ไหมครับ ผมเกิดมาตั้งแต่เด็กก็เป็นของไทยอยู่แล้ว โตมาก็เป็นของไทย เราได้ทำตามสนธิสัญญาที่กำหนดไว้เมื่อ100 กว่าปีก่อนนะฮะคือสยามฝรั่งเศสปี 1907 หรือ 2450 นะครับเราทำตามกฎหมายทะเลสากลนะครับปี 1958 หรือพ.ศ. 2501 นะครับชัดเจนว่าพื้นที่เป็นของไทยนะครับตามสนธิสัญญาแล้วก็ตามกฎหมายทะเลอันนี้เรามีหลักอ้างอิงนะฮะแล้วเราได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษามีพระบรมราชโองการจากในหลวงร.9 นะครับปี 2516 หรือถ้าสากลก็คือปี 1973 นะครับเมื่อ 51 ปีที่แล้วก็ชัดเจนฮะของเราเป็นอย่างนี้ แต่มีการลากเส้นแบบที่ไม่มีอะไรอ้างอิงนะครับจากเพื่อนบ้าน มาลากผ่านตรง อาณาเขตเราครับ ซึ่งอาณาเขตทางทะเลก็เป็นของเรานะครับตรงนั้น ไม่ได้มีอะไรอ้างอิงคือเขาลากเองของเขา สมมุติไม้ตัวนี้เป็นเกาะกง ไม้ตัวนี้เป็นเกาะกูดนะครับตามหลักสากลเนี่ยเราจะต้องผ่าไปตรงกลางนี้นะครับระยะทางต้องเท่ากันเขาเรียกเส้นผ่าตรงกลางเนี่ยว่าเส้นมัธยะหรือ median line แต่ว่าเขาไม่ทำอย่างนั้นเขามาผ่าตรงเกาะกูดตรงนี้ซึ่งมันไม่ถูกนะฮะผมถึงบอกว่าอย่าล้ำเส้นกันอย่าล้ำเส้นกันอย่าล้ำเส้นกันเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเพราะนั้นอย่ามาล้ำเส้น
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
รั้วคุณสาหร่าย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
02-466-9955
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสินขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
สนับสนุนโดยบริษัทช่อระดาคอฟฟี่จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสดและเมล็ดกาแฟสดพร้อมอุปกรณ์ชากาแฟทุกชนิดต้องการเปิดร้านกาแฟสดต้องช่อระดาคอฟฟี่หอมเข้มโดนใจสนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 02-147-5235 47
สวัสดีครับผมพัชช่อระดาคอฟฟี่นะครับและตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับจำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสดนะครับท่านใดที่อยากจะเปิดร้านกาแฟสดอย่าลืมนะครับแฟรนไชส์กาแฟสดช่อระดาคอฟฟี่นะครับและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งแฟรนไชส์ของช่อระดาคอฟฟี่นะครับก็คือแฟรนไชส์ปิงซูท่านใดที่สนใจอยากจะเปิดร้านปิงซูนะครับมาเลยครับวันนี้ผมจะมาสอนการทำปิงซูสูตรแรกนะครับก็คือปิงซูสตรอเบอรี่นะครับมาทำกันเลยครับ ที่เห็นนี่คือน้ำสตรอเบอรี่นะครับเทลงไปตรงแทงน้ำด้านบนนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว rolling นะครับตัวนี้เขาเรียกตัว speed ความเร็วนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ถ้วยรองเลย นี่ครับ ทำง่ายมากเลย ท่านใดที่มีร้านกาแฟอยู่แล้วนะครับหรือว่าต้องการจะขายเฉพาะปิงซูอย่างเดียวก็ได้นำไปเปิดได้เลยนะฮะ เป็นปิงซู รสสตรอเบอรี่นะครับผงปิงซูเนี่ยเวลาเราทานแล้วมันละลายในปากเลยนะครับมันละเอียดมากนุ่มนะฮะรสชาติก็อร่อยนะฮะเพราะว่าเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับหวานๆนุ่มๆเย็นๆเด็กๆทานได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะทานแล้วจะติดคอจะอันตรายไม่เลยนะฮะละเอียดกว่าเกล็ดหิมะอีก เราจะปรับเป็นปิงซูแบบธรรมดาหรือว่าจะเป็นปิงซูสายไหมนะฮะเครื่องนี้ทำได้สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับจะซื้อเฉพาะเครื่องปิงซูอย่างเดียวก็ได้ หรือว่าจะซื้อพร้อมอุปกรณ์ครบชุดเปิดร้านได้เลยนะฮะ และขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการใส่ท็อปปิ้งนะครับมีอะไรบ้างท็อปปิ้งของเรานะฮะนี่เลยตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เรียกว่า นะฮะคอนเฟกนี่นะฮะเด็กๆชอบมากเลยนะครับตัวนี้ เยลลี่นะครับเยลลี่ตัวนี้ โกโก้ครันช์นะครับแล้วก็ นมข้นนะฮะอ้าวแต่งท็อปปิ้งน้องพลอยเชิญเลย เหมือนเป็นลาวาเลยนะฮะ ราดลงไปน่ากินมากนะครับ ปิงซูของช่อระดาคอฟฟี่ตามด้วยเยลลี่แม่เด็กๆนี่เห็นไม่ได้เลยนะเคี้ยวกรอบกรอบรสชาติก็หวานอร่อยท็อปปิ้งเนี่ยเราสามารถ create ได้ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเลยตอนนี้กระแสมาแรงมากนะครับ ใส่ลงไปโอเค เอา คอนเฟกหน่อยกรอบๆหวานๆ รวมกับตัวปิงซูรสสตรอเบอรี่เข้าไปโอ้โห mix and match นะฮะอร่อย ครับตบท้ายด้วย โกโก้ครันช์ เนี่ยใส่ลงไป หน้าตาสีสันสวยงาม เอาไปเปิดแถวๆหน้าโรงเรียนนะโอ้โหเด็กๆชอบนะครับผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กก็ชอบครับปิงซูเนี่ย มันไม่ต้องเคี้ยวอะไรมากมายนะครับมันละลายในปาก ปิงซูของช่อระดาคอฟฟี่นะครับ ผมชิมให้ดูก่อนเลยมันนุ่มมากเลย เอาละครับท่านใดที่อยากจะเปิดร้านปิงซูของช่อระดาคอฟฟี่ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับทางแฟนเพจตรงนี้เลยนะครับเราจำหน่ายทั้งเครื่องชงปิงซูอย่างเดียวก็ได้หรือจะซื้อเครื่องทำปิงซูแล้วก็พร้อมกับเซตเลยพร้อมกับสอนและอุปกรณ์ด้วยก็ได้เช่นกันนะครับตอนนี้ถือว่าปิงซูเนี่ยกำลังมาแรงเลยนะครับแล้วก็ท่านใดอยากจะเปิดร้านกาแฟสดร้านชานมไข่มุกนะครับเราจำหน่ายด้วยเช่นกันทั้งอุปกรณ์ชงกาแฟเครื่องชงกาแฟเมล็ดกาแฟนะครับเราจำหน่ายที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมพัดช่อระดาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด และเมล็ดกาแฟสด พร้อมอุปกรณ์ชากาแฟทุกชนิด ต้องการเปิดร้านกาแฟสดต้องช่อระดาคอฟฟี่ หอมเข้มโดนใจ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 02-147-5247
ภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวพุทธศาสนิกชนนะคะ ที่หลั่งไหลกันเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นถือว่าเป็นตัวอย่างแค่สถานที่เดียวเองนะคะ ได้ช่วยกันส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยเราด้วยนะคะ แล้วก็ยังคงสืบสานพระพุทธศาสนากันด้วยค่ะ แล้วคุณผู้ชมนะคะ ได้เดินทางไปท่องเที่ยวกันที่ไหนบ้างหรือยังยังไงก็ส่งข่าวกันมาบอกได้บ้างนะคะ หรือว่ามีสถานที่ไหนที่น่าติดตามให้เราไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกับคุณผู้ชมท่านอื่นๆกันด้วยค่ะ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดิม 15 นาฬิกาทางททบ 5 กับร้อยเรื่องราววาไรตี้รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ